ครับกับเรื่องที่2ที่ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องข่าวดีของประเทศไทยนะที่มีการ prediction ไว้ว่าการส่งออก ไก่ของไทยเนี่ยน่าจะมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นครับกระทรวงพาณิชย์ รายงานสถานการณ์การค้าเนื้อไก่และคาดการณ์ว่าในปี 68 ก็คือปีหน้านะปริมาณการส่งออกเนื้อไก่โลกจะเพิ่มสูงขึ้น ที่สุดในประวัติศาสตร์นะในประวัติการนะโดยจะเติบโตประมาณสัก 2% อยู่ที่ 13.8 ล้านตันนะครับอันนี้คือเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยปัจจัยสำคัญเลยก็มาจากอาหารสัตว์ครับที่มีการปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็การบริโภคที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจนั่นเองครับทำให้การบริโภคเนื้อไก่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็ต้องบอกเลยว่าไก่เนี่ยถือเป็น แหล่งอาหารสัตว์ อาหารจากสัตว์นะครับต้องเรียกว่าโปรตีนจากสัตว์ที่มากเป็นอันดับต้นๆเลยนะถ้ารองลงมาจากปลาหรือของทะเลทั้งหมดพวกสัตว์น้ำก็คือไก่นั่นเองครับถ้าพูดว่าสัตว์บกที่กินกันเยอะที่สุดก็ไก่นั่นเองครับ รวมทั้งจีนเองก็มีการผลิตเพิ่มขึ้นนะแล้วก็อาจทำให้กลับมาเป็นผู้ผลิตเนื้อไก่อันดับหนึ่งของโลกหลังจากถูกบราซิลแซงไปในปี 66 แต่ประเทศไทยเองต้องบอกเลยว่า ตัวของประเทศไทยถ้ามองเฉพาะ ผู้ส่งออกเนื้อไก่ของโลกเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถือเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะในช่วงของ 10 เดือนแรกที่ผ่านมานะครับรวมมูลค่ากว่า 120,000 ล้านบาทขยายตัว 4.9% จากการส่งออกไก่ปรุงสุกไปยังตลาดยุโรปญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสินค้าไก่ที่ส่งออกเนี่ยโดยเฉพาะไก่สดแช่แข็งเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 39,000 ล้านบาท แล้วก็ตลาดสำคัญสำคัญก็คือญี่ปุ่นครับ 36% นะจีน 32% มาเล 14% ไก่แปรรูปเนี่ยมูลค่าสูงถึง 87,000 ล้านบาทตลาดสำคัญก็ยังเป็นญี่ปุ่นอยู่ครับแต่สูงถึง 47% เลยเพราะพวกไก่แปรรูปนึกออกไหมคืออะไรไก่คาราเกะ พวกนั้นแหละไก่แปรรูปนะครับอังกฤษเนี่ย 27% นะครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์ 63% อีกทั้งไทยเนี่ยยังเป็นผู้ส่งออกไก่แปรรูปอันดับหนึ่งของโลกเราไม่ได้มีโรงงานแค่ทำไก่สดอย่างเดียวไงเราแปรรูปเก่งนะครับเพราะฉะนั้น อันดับหนึ่งก็เลยตกเป็นของเราครับมาอย่างยาวนานแล้วก็มีสัดส่วนเคยสูงสุดสูงถึง 30% นะแต่ในปี 66 ที่ผ่านมาเนี่ยสัดส่วนอยู่ที่ 25% นะครับรองลงมาก็คือจีนแล้วก็เยอรมันก็คือ 11 กับ 9% โปแลนด์อยู่ 8% เนเธอร์แลนด์อยู่ 8% เช่นกันนะครับในปี 68 เนี่ยเราคาดการณ์ว่าจะมีการส่งออกเนื้อไก่เนี่ยของไทยมีแนวโน้มขยายตัวมากขึ้นแล้วก็ประเทศผู้ส่งออกเนื้อไก่รายใหญ่อื่นๆอย่างเช่นบราซิลสหภาพยุโรปก็มีแนวโน้มขยายตัวดีขึ้นเช่นกันนะครับผู้ประกอบการไทยเนี่ยก็ต้องรักษาส่วนแบ่งการตลาดโดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพเรื่องของราคา เพื่อที่จะขยายตลาดแล้วก็ควบคุมสิ่งที่มันสำคัญเลยคือการแพร่ระบาดของโรคครับจำได้ไหมมันจะมีโรคของไก่ใช่ไหมเช่นพวกไข้หวัดนกอะไรอย่างเงี้ยนะที่ค่อนข้างระบาดหนักแล้วก็มีการฆ่ากันค่อนข้างเยอะนะหมายถึงว่าฆ่าทิ้งนะเพราะว่าสัตว์ที่ติดเชื้อเนี่ยไม่สามารถนำมาขายได้นะครับต้องฝังกลบทำลายเท่านั้นนะก็เป็นกำลังใจให้ ประเทศไทยนะครับที่จะสามารถขึ้นมาเป็นประเทศที่ส่งออกไก่แปรรูปเป็นอันดับหนึ่งต่อไปได้อีกยาวๆเลยนะแล้วก็พวกอาหารแปรรูปหลายๆอย่างเนี่ยในประเทศไทยทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขึ้นชื่อมากถ้าเกิดว่าไปอยู่ต่างประเทศแล้วบอกว่า product of Thailand เนี่ยต้องพูดเลยว่าโอ้โหฝรั่งหรือชาวต่างชาติเนี่ยเขาให้ความสำคัญแล้วก็บอกว่าอาหารไทยเนี่ยคุณภาพดีจริงๆนะใครอยู่ต่างประเทศจะทราบดีครับว่า คุณภาพอาหารไทยเนี่ย ระดับโลกเลยนะครับใครอยู่ต่างประเทศฝากคอมเมนต์มาหน่อยครับหรือว่าเคยไปกินที่ต่างประเทศแล้วบอกอ้าวตกลงกลายเป็นไก่ไทยเนี่ยรวมถึงไก่ไทยนะส่งไปให้นาซาด้วยนะครับแหมก็ต้องบอกเลยนะว่าไก่ไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะ ก็น่ายินดีกับประเทศไทยนะครับ